หลังจากที่พระเอกใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูฟื้นคืนชีพร่างกายของอาจารย์เย่าเราขึ้นมา ซึ่งในตอนนี้ทุกคนก็ต่างพากันตั้งตารอคอย ในการที่อาจารย์เย่าเหลาจะได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ความสงบสุขของพวกเขามันก็ได้หยุดลง เพราะเซียนหยุดเฟิงก็ได้รับข่าวมาจากลูกศิษย์ของเขา ว่าอีกระยะเวลาไม่เกินสามวัน จะมีกลุ่มจากตำหนักเจตพูดมุ่งเดินทางมาทำลายหอดาวตกของพวกเขาจึงทำให้ทางด้านของเซียนยุทธเฟิงที่ได้ยินแบบนี้แล้วนะครับ ตัวเขานั้นก็พอที่จะรู้ว่าตำหนักเจตพูดก็คงจะต้องบุกพวกเขาอีกไม่นาน แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้รวดเร็วขนาดนี้นะครับ เขานั้นก็ได้สั่งให้เหล่าลูกศิษย์ของเขาเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อทำสงครามกับตำหนักเจตพูด พวกเขาจะไม่ยอมให้พวกนั้นมาทำลายพวกเขาอยู่ฝ่ายเดียวอย่างแน่นอน จึงทำให้ทางด้านของเซียนวูดเฟิงก็ต้องรีบไปหาพระเอกเหมือนกัน ส่วนทางด้านของพระเอกในตอนนี้ ก็พยายามที่จะทำการดูดซับเพิ่มความแข็งแกร่งของเขานะครับ โดยก็ปกป้องอาจารย์ของเขาไปด้วย ซึ่งในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้เลื่อนขั้นมาอยู่ในระดับเซียนยุทธสองดาวแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความเทพของพระเอกนี้เซียนยุทธระดับห้าดาว พระเอกสามารถรับมือได้เลยนะครับ จึงทำให้ทางด้านของเซียนยุทธเฟิงที่ได้มาเจอ เขานั้นก็ได้มาถามกับพระเอกไปเลย ว่าการฟื้นคืนร่างของอาจารย์เย่าเหลาจะใช้ระยะเวลากี่วันถึงจะสามารถทำได้สำเร็จ ทางด้านของพระเอกก็ไม่สามารถตอบรับคำถามนั้นได้นะครับผม ในการฟื้นคืนร่างของอาจารย์เย่าเหลานั้น มันขึ้นอยู่กับความสามารถของตนเอง ร่างนี้ถ้าเกิดว่าฟื้นคืนกลับมานั้นก็คงจะต้องแข็งแกร่งมากๆ ก็อาจจะใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับ จึงทำให้ทางด้านของเซียนยุทธเฟิงก็รู้สึกหนักใจพอสมควร เพราะถ้าเกิดว่าอาจารย์เย่าเหลาไม่สามารถที่จะฟื้นคืนร่างของตัวเองได้ภายในระยะเวลาสามวันนี้ เกรงว่าหอดาวตกของพวกเขาก็อาจจะต้องล่มสลายไปเหมือนกันนะครับผม ซึ่งเซียนยุทธเฟิงก็ได้กล่าวบอกกับพระเอกไปนะครับในเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในสามวัน ว่าให้ปกป้องอาจารย์เย่าเหลาไว้ให้ดีๆ เพราะอีกในระยะเวลาสามวันอีกข้างหน้า มันจะมีตำหนักเจตพูดบุกเข้ามาโจมตีของพวกเขานั่นเองนะครับทางด้านของพระเอกก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ ตัวเขาก็จะสู้อย่างเต็มที่สู้สุดกำลังสู้สุดชีวิต เพื่อที่จะปกป้องอาจารย์ของเขาให้จงได้ แถมก็ดูเหมือนว่าทางด้านของตำหนักเจตพูดในตอนนี้พวกเขานั้นก็ได้บุกมาถึงแล้วนะครับ ในตอนนั้นก็จะมีน้ำโสทั้งสามของตำหนักเจตพูดทำการเข้าโจมตีบาเรียที่สร้างขึ้นนะครับผม จะเป็นทั้งโสขาวดำผู้พิทักษ์ของตำหนักเจตพูดนั่นเองนะครับ ในตอนนี้พวกเขาก็สามารถที่จะทำลายบาเรียป้องกันที่ครอบคลุมหอดาวตกนี้เอาไว้ แต่ทางด้านของเซียนยุทธฟงรวมถึงคนอื่นๆ พวกเขานั้นก็ได้มาเตรียมตัวรับมือแล้วนะครับผม ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะต้องตาย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะต้องสละชีวิตตนเอง จะไม่มีใครที่จะสามารถทำลายหอดาวตกพวกเขาได้ง่ายๆเหมือนกัน เพราะเป็นสิ่งที่พวกเขานั้นสร้างขึ้นมากับมือตอนนี้นะครับ สิ่งทำให้ทางด้านของเหล่าเจ้าโซเหล่าผู้พิทักษ์ของหอดาวตกทุกคน พวกเขานั้นก็พร้อมรับมือแล้วนะครับ ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะได้พุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กันไป แต่ว่าทางด้านของพระเอกในตอนนั้นก็มาถึงพอดีนะครับพระเอกก็จะเป็นคนที่ขอรับมือกับเท่าใจซิงไว้เองนะครับจึงทำให้ทุกคนเองในตอนนี้ก็ได้แยกกันออกไปในการต่อสู้กับเหล่ากลุ่มตำหนักจะพูดคนอื่นๆนะครับทางด้านของทั้งโสดใจซิงในตอนนี้ตัวเขาก็มีความแค้นกับพระเอกมากภารกิจของเขาที่พยายามที่ทำแต่ก็ถูกพระเอกทำลายมาโดยตลอดและก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการฆ่าพระเอกได้สักทีนะครับซึ่งในวันนี้มันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่สำหรับเขาแล้วที่จะจัดการฆ่าพระเอกให้จงได้ก่อนที่จะพยายามเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัวนะครับแต่ถึงแม้ว่าตัวเขาจะเป็นเซียนยุทธระดับห้าดาวก็ตามนะครับไม่สามารถที่จะจัดการพระเอกได้อยู่ดีเปลวเพลิงสามจำแรงที่พระเอกใช้สามารถยกระดับพลังของเขาเพิ่มขึ้นได้อย่างมากแม้แต่กระทั่งเซียนยุทธระดับห้าดาวพระเอกสามารถรับมือได้แบบชิวๆทุกการโจมตีของผู้เฒ่าใจสิงที่เขาโจมตีพระเอกมาในตอนนี้ก็เรียกเลยว่าไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้เลยแม้แต่น้อยนะครับแม้แต่กระทั่งทางด้านของผู้เฒ่าใจสิงตัวเขานั้นก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันเพียงแค่ระยะเวลาผ่านไปไม่กี่ปีเท่านั้นเด็กคนนี้แข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากแม้แต่ระดับเซียนยุทธห้าดาวอย่างเรายังไม่สามารถที่จะจัดการฆ่าเขาได้ง่ายๆในตอนนี้เขานั้นก็คิดได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยไปอีกแล้วล่ะก็เกรงว่าก็คงจะต้องเป็นเรื่องยากที่จะสามารถจัดการกับพระเอกได้หรือไม่ก็จะมีความแข็งแกร่งเหนือกว่าเขาไปอย่างแน่นอนนะครับจึงทำให้ทางด้านของผู้เฒ่าใจซิงก็พยายามเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัวแบบรัวนะครับสุดท้ายแล้วก็ยังไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้อยู่ดีจึงทำให้ทางด้านของเขาเองก็ต้องเอาจริงนะครับผมนำเอาดาบวิญญาณของเขาออกมาซึ่งมันก็จะเป็นดาบขนาดใหญ่ดาบขนาดยาวมากๆนะครับผมออกมาเพื่อทำการเข้าโจมตีพระเอกเป็นเทคนิคดาบโลหิตสังหารในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าการโจมตีนี้รุนแรงมากพอสมควรนะครับจึงทำให้ทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใดนะครับพระเอกเองก็ได้นำเอาไม้บรรทัดเหล็กของเขานั้นเก็บเอาไว้ก่อนที่จะพลิกฝ่ามือของเขาขึ้นมาอีกครั้งทำการดูดซับพลังที่อยู่บริเวณรอบๆก่อนที่พระเอกจะเปิดใช้รูปแบบเคล็ดลับวิชาระดับสวรรค์นะครับหรือว่าเคล็ดลับวิชาระดับชั้นฟ้าฝ่ามือเทวะนี่ฮะอย่างไม่ทางด้านของการโจมตีถึงแม้ว่าจะรุนแรงมากๆของผู้เฒ่าใจสิงที่พยายามเข้าโจมตีพระเอกมาแต่ว่าการโจมตีของเขาไม่ได้เป็นผลต่อพระเอกเลยแม้แต่น้อยฝ่ามือเทวะที่พระเอกนั้นทำการโจมตีไปนะครับเหมือนกับหลุมดำขนาดใหญ่ทำการดูดกลืนกินผู้คนที่อยู่บริเวณรอบๆแม้กระทั่งเหล่าศิษย์สาวกของกลุ่มตำหนักจัดพูดในตอนนี้ก็ถูกดูดซับถูกดูดกลืนกินเข้าไปนะครับส่วนทางด้านของผู้เฒ่าใจสิงเองก็ถูกป้องกันการโจมตีของพระเอกเอาไว้นะครับแถมตัวเขาในตอนนี้ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของพระเอกได้ถูกดูดกลืนกินเข้าไปในหลุมดำนั้นเนี่ยแต่ก่อนที่เขานั้นจะถูกดูดกลืนกินเข้าไปก็ได้เรียกใครบางคนมาช่วยเหลือเขาเหมือนกันแต่ก็ไม่สามารถที่จะหลบการโจมตีของพระเอกได้ในตอนนี้ถูกการโจมตีของพระเอกเข้าไปแบบเต็มๆนะครับก็เรียกได้เลยว่าผู้เฒ่าใจสิงนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสมากพอสมควรนะครับแต่ก็เหมือนว่าในตอนนั้นเองจะมีเสียงของใครบางคนได้พูดขึ้นเศษซากสวะของตำหนักเจตพูดอย่างเจ้า ไม่สามารถเอาชนะได้แม้กระทั่งเด็กแค่นี้ เจ้ายังคิดว่าเจ้ายังเป็นศิษย์สาวกของตำหนักจะพูดอีกอย่างนั้นหรอ เจ้าไม่มีความสามารถนั่นแล้ว ก่อนที่หญิงสาวคนหนึ่งจะได้ปรากฏตัวมานะครับ ตัวเขาก็น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับผมจากกลุ่มตำหนักเจตพูดนะครับ ในตอนนี้ก็ได้มาปรากฏอยู่ตรงหน้าพระเอก และก็ได้กล่าวชื่นชมพระเอกไปเหมือนกัน ตัวเจ้าเป็นคนที่มาจากตระกูลเซียวใช่ไหม ความสามารถความแข็งแกร่งของเจ้าที่ขึ้นมาได้ระดับนี้ หรือว่าเจ้าจะเป็นคนที่สืบทอดโลหิตมาจากตระกูลเซียวอย่างนั้นหรอ แต่ว่าตัวเขานั้นก็ยังไม่เชื่อเช่นนั้นนะครับ เพราะตระกูลเซียวได้ถูกทำลายหายสาบสูญไปแล้ว เป็นไปไม่ได้จะทำเช่นนั้นได้ มันก็คงจะต้องเป็นความสามารถของเด็กคนนี้เท่านั้น ที่แข็งแกร่งขึ้นได้ขนาดนี้ด้วยพลังของเพลิงวิเศษนั่นเองนะครับ ซึ่งทางด้านของตัวเขาเองที่ได้ปรากฏตัวมาพระเอกสัมผัสได้เลย ว่าคนคนนี้แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ตัวเขานั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะได้แน่ๆนะครับ แต่พระเอกก็ไม่ได้คิดกลัวหรือว่ายอมแพ้แต่อย่างใด ตัวเขาก็พยายามจะปลดปล่อยเพลิงของเขา เพื่อทำการเข้าโจมตีไปนะครับ แต่สุดท้ายการโจมตีนั้นไม่เป็นผลอยู่ดีนะครับ แถมก็ยังถูกกดตัวเอาไว้ด้วยแรงกดดันอันมหาศาล ในตอนนี้ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้อีกต่อไป ทางด้านของผู้เฒ่าจากตำหนักเจ็ดพูดคนนี้ ตัวเขาก็ได้พูดบอกกับเพกไปอีกว่าข้าได้รับคำสั่งมาว่าให้จับตัวเจ้าไปโดยมีชีวิตข้าจะไม่จัดการฆ่าเจ้าอย่างแน่นอน มั่นใจได้เลย เขาก็พยายามที่จะจับตัวพระเอกเอาไว้นะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนั้นมีการโจมตีของใครบางคน เขาโจมตีตัวเขาเข้ามานะครับ แม้แต่กระทั่งหญิงสาวจากตำหนักเจ็ดพูดผู้นี้ ก็เรียกได้เลยว่าได้รับบาดเจ็บ สัมผัสได้เลยว่าคนคนนั้นแข็งแกร่งมากๆ เจ้าเป็นใครมาจากไหน รีบปรากฏตัวออกมาซะ และแล้วคนคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมานะครับ เป็นทางด้านของอาจารย์เย่าเหลานั่นเอง อาจารย์เย่าเหลาสามารถที่จะฟื้นคืนชีพฟื้นคืนร่างกายของเขานั้นกลับมาได้แล้ว และก็ยังได้พูดบอกกับผู้เฒ่าจากตำหนักเจตพูดไปอีกว่า การที่เจ้าจะเอาลูกศิษย์ของข้าไป เพียงความแข็งแกร่งของเจ้าแค่นี้ เจ้ายังไม่ได้มีความสามารถนั้น แต่ในวันใน อี พี นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับผมสำหรับ อี พี ล่าสุดแล้วนะครับทุกคนกำลังสนุกเมามันกันเลยเดียวนะครับ ตอนหน้าได้เห็นความเทพของอาจารย์เย่าเฉินหรือว่าอาจารย์เย่าเหลาแน่นอนนะครับ โอเคเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ เรื่องนี้สำหรับทางช่องเราไม่ได้มีการโปรโมทเว็บพนันแต่อย่างใดนะครับ ห้ามลงเชื่อเป็นเด็ดขาดถ้าเกิดว่าเจอแอดไลน์แอดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบลบคอมเมนต์ให้ได้หมดโดยเร็วที่สุดนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลากันไปก่อนผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมาเนี่ยที่นี้ด้วยชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ